ยิงปลากันนะครับ ยิงปลากันนะครับ
ออกหาไม้ออกหาไม้
ออกหามายิงปลากันนะครับดูกันก่อน ว่าจะได้ปลากันไหมครับ ปืนนะครับ สองลำ ปืนสองลำนะครับ หามายิงปลากันนะ ออกออกมันไปแล้ว รอดูผลงานกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ซ้ำใหม่เดิมนะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้ ประเดิมตัวแรกนะครับไซส์สวยนะครับ ประเดิมตัวแรกนะครับ ไซส์สวยนะครับ รอดูตัวต่อไปครับตัวนี้ได้ตัวแรกนะครับ เรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ ไซส์สวยนะครับ ตัวนี้ไซส์สวยนะครับ หมายหนึ่งแต้มนะครับ รอดูนะครับรอดูตัวต่อไปนะครับ แห้วนะครับตัวนี้แห้ว รอใหม่ครับ โอ้แห้วครับ แห้วตัวนี้แห้วครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ยิงเรียบร้อยนะครับ เก็บมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ หมายเดิมนะครับเก็บเป็นแต้มนะครับ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปแป๊บหนึ่งยิงแถวนี้กัน แห้วนะครับ แห้วนะครับ ยิงโดนแล้วนะครับรอปลาขึ้นนะครับ ตัวใหญ่อุ้ยเอา โอ้โหนึกว่าโทรศัพท์ตกน้ำ มาสองตัวคู่เลย กะว่าจะยิงซ้อนมันไม่ซ้อน ตัวเท่ากันเลย ตัวนี้ ตัวใหญ่หน่อยนะครับ มาอีกตัวนะครับ รอดูตัวต่อไปกันนะครับ ยิงยิงกับน้องอีกคนฝั่งนู้นนะครับยิงคนละฝั่งนะครับ ลงไปแล้วครับ